ตอนนี้เราจะไปกันที่จังหวัดนครนายกนะก็จะไปหาจุดกางเต็นท์กันวันนี้ทริปนี้ทริปแรก กางเต็นท์นะวันนี้เราไปกันห้าคนนะครับนู่นนู่นเราดูข้างหน้านู้นรถสามคันนะทริปแรกของวันนี้เดี๋ยวไปหาจุดกางเต็นท์กันที่บ้านสวนสายสมรติดต่อไว้แล้วเห็นบอกว่ามี สวนผลไม้ด้วย มีเงาะกับมังคุดด้วยนะเขาบอกว่าไปถึงก็กินได้เลยแต่ปีนเอาเองนะเห็นบอกว่ามีทุเรียนแล้วด้วย เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้เดี๋ยวเราดูบรรยากาศก่อนนะครับเนี่ยข้างทางเห็นไหม เรามากันเส้นเมืองนะครับเส้นบ้านสร้างนะเรียกเส้นบ้านสร้างเนาะโอ้บรรยากาศดีนะครับอากาศครึ้มๆด้วย วันนี้เดี๋ยวน่าจะถึงที่รีสอร์ทแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกันว่าบรรยากาศในรีสอร์ทจะเป็นยังไง แต่ดูสองข้างทางนะข้างนี้เป็นเป็นฝั่งคลองนะครับอีกข้างก็เป็นเป็นป่าป่าบรรยากาศดีมากเลยสำหรับการ camping วันนี้เดี๋ยวเรามีอาหารไปทำกินด้วยวันนี้นะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเย็นนี้เราจะมีอะไรกินกัน ไปเลย ครับแล้วก็มาถึงแล้วนะบ้านสวนสายสมรเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรอบๆหน่อยนะครับก็เข้ามาเราเจอ นี่เลย ต้นเงาะเห็นไหมนี่นี่ไปดูข้างในกันว่าเขามีอะไรอีกไป ไปดูมังคุดกันนะว่ามีมังคุดหรือเปล่าเห็นไหม ลูกมังคุด เจอแล้วแต่ว่ามันยังกินไม่ได้นะเขาบอกว่า ต้องเป็นสีแดงๆสีแดงกินได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลานะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ตกปลา เนี่ย เห็นป่ะ อุปกรณ์นะก็เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่าตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้า ทีมงานบอกว่าไม่ต้องหาข้าวเที่ยงนะก็เดี๋ยวจะรอรอกินปลาอยู่นะว่าจะได้กินปลาไหมก็ระหว่างนี้ดูบรรยากาศนะครับเนี่ยนี่นี่ รอบๆ เป็นกรุ๊ปเดียวกับของรีสอร์ทด้วยวันเนี้ย ก็แดดเอ็ดโมงอะนะค่อนข้างแรง อากาศมันก็ครึ้มๆด้วย เสี่ยงฝนจะตกก็แบบไม่รู้ เดี๋ยวรู้นะครับแดดร่มลมตกพอนี้หน่อยเราจะไปกางเต็นท์กัน แล้วไปให้ทีมงานเขาเขาหาปลาไปก่อน
ปลาโลมาไม่เอานะ
รู้เดี๋ยวรู้
ให้สั่งแก๊ปเลยไหม
จ้า เชื่อดิมาโอ้ยจะพลาดเหรอวะ วันนี้ไม่นี่ไม่หลงนะครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้พาหลงไหนเลยนะวันนี้
วันนี้เรามีเบ็ดมากี่คันเนี่ย
สามครับ
สามคัน
เมื่อกี้บอกว่า
ก็เดี๋ยวเดินชมสวน
เอาเร็วแหยมใส่หน้าตะกร้านี่
มาเก็บมังคุดกินกับต้นเลย อันนี้เป็นต้นมังคุดเนี่ยเพิ่งเคยเห็นด้วยนะว่าต้นมังคุดเป็นอย่างเงี้ยเต็มเลยนะครับ แล้วก็ครั้งแรกนะเพิ่งเคยเห็น
พาไปชมเงาะกันต่อครับ สวนผมเองมาซื้อไว้เมื่อสองปีแล้ว
แมงจอก มันก็จะขึ้นมือ ไหนวะ ไม่ใช่ผ่านไปที่แมงจอก
เราไม่ลงทุนกันเลยวะ
คิดว่ากระท้อน
โชว์เนื้อหน่อย
เดี๋ยวดิ
เก็บเก็บเก็บไปเก็บไว้
ผมไม่อยากจะคุยหรอกผมมองรู้เลยไหนของดีไม่ดีอ่ะ
นี่อ่ะ
ถึงว่ามันจะวางกับพื้นนะ นี่นะครับ ใช่
แจ๋ว
มาดูสวนเงาะ เต็มเลยเงาะ
ถามคนแก่ดิ ใช่ไหม
ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปดูสวนเงาะนะต้นเงาะที่ว่ามันมีให้กินได้หรือเปล่าเฮียเบิร์ตพาเข้าสวนกำลังเก็บกินอยู่นะครับ ไปดู นี่บานเลย
หวาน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 เต็มเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
หวานหวานหวาน
ต้นเงาะดกมากเลย
หวานเจี๊ยบเลย
นี่อ่ะเห็นไหม แจ่ม สุดยอดสุดยอด
มามามาหวานเจี๊ยบเลย
เออนี่ก็กินได้เนี่ย เนี่ยนี่ก็ได้แล้วเนี่ย เอา นี่ กินได้แล้ว ค่าค่าข้าวคนค่าข้าวคนละเท่าไหร่นะ ห้าสิบบาทกินไปสี่ร้อยแล้วครับพี่น้อง ดูดิดูดิ โห บรรยากาศถือว่าสุดยอดนะครับกลางวันตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีลมไม่มีนะแต่ว่าในสวนเนี่ยร่มเลยแดงเลย แป๊ดเลยถือว่าหวานเลย
หวานแต่
เก็บด้วยเก็บด้วย
ทั้งมือทั้งปากเลยไม่รู้จะ <laughs> กินตลอด
ห้าสิบบาทโคตรคุ้มพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่งให้ดูเนื้อ
มดพี่น้อง แล้ว
ทำไมอะไรโอ้ยเน่าหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ย ดูดิ
ทำไมได้กลิ่นแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ฝั่ง รู
อะไรมัน
แจมครับแจมอย่างนี้แจม
โอ้ยมันแข็งอยู่เนี่ยเนี่ย
อ่าพี่
โอ้ยมันแข็ง
ทุเรียนดิบ สรุปว่าเป็น
มันร่วงอะตัว
ทุเรียนดิบ
หาอยู่
รายรับรายจ่ายของสวน ปุ๊กปุ๊กเหรอ
จริงมันจะต้องแบบบวมๆข้อต่อตรงเนี้ย
เขาบอกอย่าไปเด่นหน้าเดี๋ยวโดนด่าแค่นั้นเองฟังมา
หนามตรงร่องๆมันจะเป็นสีเข้มๆปลายหนามมันจะแบบเป็นสีน้ำตาล
มันยังไม่แก่ อ๋อตอนเข้าไงป้าเลย
เอาไปบ่มได้นะเนี่ย
เมื่อกี้ออกจากสวนมาแล้วนะก็ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูเบ็ดตกปลานะดูที่ว่าปลา ติดเบ็ดยังนะครับก็จะได้ไป มีกับข้าวกินเนี่ยที่เข้าสวนมาได้มานี้
ลง
มีทุเรียนด้วยแล้วก็ มังคุดนิดหน่อยแล้วก็เงาะ
เฮ้ยไม่ไม่คือวะ
นะเดี๋ยว เราจะกลับไป ที่เดิมที่พักเราไป ดูเบ็ดเราอยู่นู้นเนี่ยสามคัน ยังไม่ได้สักตัวนี่ เย็นนี้เราจะมากางเต็นท์กันตรงนี้ ตัดภาพมาจากยายเมื่อกี้มาดูเบ็ดเรานะนี่ สามคัน นิ่งกิ๊บ สงสัยไม่ได้กินแล้ววันนี้
ได้อยู่นะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนลำเดียว
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเราคงยังรออย่างมีความหวัง
ไอ้เนี่ย
ดูท้องน้ำอันเวิงว้าง กับการรอคอยอันหิวโซ
สิบเอ็ดโมงครึ่งหรือเปล่าวะตอนสามกิโลแน่ สิบโมงครึ่งเรามาถึง
ไม่มีท่าทีที่จะได้กินเลยนะครับพี่น้อง นี่นะ สี่โมง สิบนาทีเราหย่อนเบ็ดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงสรุปว่าไม่ได้กิน เสียชื่อหมดหาสถานที่กางเต็นท์แล้วนะก็แดดเริ่ม เริ่มน้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาทำกินกัน เย็นนี้นะนี่เราก็เตรียม
บอกว่า
หมู บาร์บีคิวแล้วก็ หมูหมักนะแล้วก็มี ลูกชิ้นด้วย ส่วนต้มปลานั้นนะคงไม่ได้กินแล้วนะ เสร็จแล้ว ที่นอนของเราคืนนี้นะครับนี่ ลมแรงมากเลยนะบรรยากาศพอเย็นๆแล้ว มีลมนะเพราะตอนกลางวันกลางวันนี่ร้อนมากเลย ตอนนี้ลมเริ่มเริ่มแรงแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆ นะถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกก็ ก็ดีเดี๋ยวคืนนี้ดูอีกทีว่าฝนจะตกหรือเปล่า เอา
เอ้ยปลากินแล้วปลากินแล้ว วันนี้ครับผลประกอบการวันนี้นะครับปลานิลครับตัวไซส์สวยครับ เราก็จะมาต้มยำ
นะ ต้มปลา ปลาซื้อหน้านี้ปลาซื้อของจริงอยู่นู่นเพิ่งได้เพิ่งได้ตอนหกโมง ย้อนเบ็ดสิบเอ็ดโมงครึ่ง ย้อนเบ็ดสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ได้หกโมง
เพิ่งได้หกโมง
เฮ้ยแต่ก่อนนี้เพิ่งมาหย่อนเมื่อตอน
ตอนนี้เราย้ายแคมป์มา
เออมันเย็นๆนี่เอง
ตอนนั้นอากาศร้อนเราขี้เกียจมานั่งตากแดดไงเลยต้องหย่อนหย่อน
ทิ้งๆไปเออ
เล่นๆไปทิ้งๆเราไม่
โอเค นะก็ตอนนี้บรรยากาศหกโมงแล้วบรรยากาศก็ดีเลยทีเดียวเมื่อกี้นี้มีมีลมอยู่แต่ว่าตอนนี้ลมหายไปแล้วนะครับก็ย่างบาร์บีคิวแล้วก็ทำต้มปลามีบาร์บีคิวหมูย่างด้วยแล้วกำลังต้มปลาอยู่ตอนนี้เดี๋ยวมีย่างไส้กรอกกันด้วย ก็เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะเนี่ย บ้านสวนสายสมร นี่ปลาซื้อนะ
เป็นไงครับเนี่ยครับ ผมตีต้มไม่ใช่ปลาซื้อครับปลาผมตกได้นะ
โอ้สุดยอดเลย
เฮ้ย ว้าวว่ะ
ปลาปลาอะไรนี่
อันนี้ปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียน
โอ้โห
ดูนะดูนี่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 
นี่ดูไซส์นะครับดูไซส์
ว้าวแรกนะครับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้กี่โมงแล้ว
ผมบอกแล้วปลามันกินตอนเย็น
หกโมง ได้ตัวแรกปลาตะเพียน
ถือว่า
สุดยอดเลย
ถือว่าโอเคนะวันนี้
แต่ว่าเราไปซื้อมาแล้วนะสองตัวอยู่ในหม้อนั้นเราซื้อเตรียมพร้อมไว้แล้ว อันนี้เพิ่งจะได้นะ เหมือนดีใจอ่ะนะครับก็ดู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 ใส่ใส่ใส่ด้วย
ดีใจดิกดดัน
ถังด้วย
ผมโคตรเตรียมพร้อมผมบอกตรง นะ เหนื่อยวะ
มาแล้วนะ
เยอะอยู่นะ
ข้าวนี่ น้องจิ๊บไปเอาข้าวมาแล้วไปซื้อไปซื้อไปขอมา
ขอเข้ามา
ไปยืมสากเขา
เขามีเหรอ
หนีดิเขาทำกับข้าว โซดาเบิร์ด
ลืมสาก
ทัพพีทัพพี
มันจะทำยังไงตำส้มหมี
หั่นหั่นพริกแล้ว หั่นเราตำอ่ะ
อะไรวะ
เมนูตำส้มนะวันนี้
เอาครกมามึงลืมสากได้ไงวะ
เอาไง
ไม่มีสาก
ใส่ถุง ใช่ใช่ เอาเอาใส่ถุงแล้วก็เอาขวดทุบเนี่ย
ใส่ครกลืมสากบ้าหรือเปล่า
เนี่ยกูไม่ได้มีเวลาเตรียมอะไรขนาดนั้น
ก็หั่นก่อนเลย
มา ตายพูดยังไงเอาอย่างนั้น
เน็กเน็กเตรียมหุงข้าวด้วยเราอ่ะ โชว์ฝีมือหุงข้าวด้วย นี่นะ หุงข้าวเดี๋ยวเราจะดูว่าครัวดูว่าเนี่ยจะจะกินข้าวสุกหรือว่าข้าวดิบหรือว่าข้าวไหม้
ไม่ไหม้หรอกเดี๋ยวผมจะเอาให้เละก่อนเลย
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้รู้
บอกหน้าอร่อยนะครับดูจาก
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ตามเครื่องโอ้ย
โอ้ ย
ไปยืมเขาหน่อยไป
ตำส้มตำแต่ว่าไม่เอาสากมา โอ้แล้วแหม
ก็
ทุบแล้วถุงแตกเลยว่าคุณเนี่ย
ตาย จะได้เรื่องได้ราวไหมนะ
อร่อยนะ
อือหือกลิ่นออกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราใส่เนื้อปลาหน่อย
มาแล้ว ต้มยำสูตรเด็ดวันนี้
ได้ไหมปาน
ใส่ความลงไป
ยายเขามา
ก็เช้าก็ แซ่บเวอร์ครับ
หวาน น้ำจิ้มมันหวาน
เฮ้ย แจ๋ว เยี่ยม
ได้ใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
เอาลงพอแล้ว
พอปิด
มาหุงข้าว
แหมพอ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 ขายแม่งบอกแจ๋ว
แล้วมึงจะปิดทำไมเดี๋ยวก็เอาหม้อข้าวลงต่อ
ดู
ปิดแก๊สทำบ้าอะไรวะ
ว้าว ว้าวโอ้โน
และนี่คือ rare item ของเราข้าวสำหรับมื้อเย็นนี้
หุงข้าวให้ทีมงานกินหน่อย
ดูนะครับพี่น้อง นี่
ทำคนละอย่างนะ
นี่นี่นี่
นี่
หุงข้าว
เดี๋ยวดู
แบบเหมือนข้าวค่ายลูกเสือ
เขาบอกว่าอะไรนะสูตรก็คือ
เอาเอาให้มันเละไว้ก่อน
สูคือ เหรอ
สุกชัวร์
ตักขึ้นมาบี้ดูเหมือนกันถ้าเละแล้วรินน้ำเลยยังไงก็สุก
พ่อครัวใหญ่เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้วันนี้ได้กินข้าวดิบข้าวแฉะหรือว่าข้าวไหม้
เฮ้ยผมไม่ได้หุงแบบ อันนี้ หุงรินน้ำ
เหรอ
ยังไงก็ได้กินข้าวดี
<laughs>
แต่มันจะเละหน่อยถ้าเราเอาชัวร์
อืมเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ชัวร์ป่ะวะ น้ำ แล้วกูจะลินยังไงวะ
พอยัง
พอแล้ว เม็ดมันก็เริ่มบานแล้วล่ะ ต้มอีกหน่อย
เชฟนิก หุงข้าว
กินได้หรือเปล่า
เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง
ใส่อีกใส่อีกดีนะไม่ใส่หมดเชื่อไม่งั้นมึงเอ้ยล้นไปแล้วพับพับ
มองมองอีกแบบเฮ้ย
เออเดี๋ยวมันก็ฟูเอ้ยอีกอีก
อันนี้ต้องปรุงใหม่เหรอต้มปลา นิกมาชิม
ชิมหลายปากใช่วะ
เติมน้ำเติมน้ เป็นอะไรไม่รู้
ยืม
ำปลาอะไร
เฮ้ย โหน้ำมะขามออก กัด มีเกลือนิดนึงพอแล้วน้ำปลาไม่ต้องหรอก
ออกตัวอีกแล้วไหนโชว์ข้าวหน่อยดิเชฟนิก เนี่ย ว้าว เละ นี่เป็นข้าวต้มนี่
เฮ้ย
สุกสุกอันเนี้ยสุกแล้วล่ะ
สุกชัวร์
ชัวร์อยู่แล้ว
ไง
ก็บอกแล้วสุก
สุกแล้ว
ไม่ต้องกลัวกินข้าวดิบ
นี่
ไฟไหม้
แต่ถามว่าเละไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เละ
ไฟลุก
มี
เพราะเน้นสุกอย่างเดียว
ไส้กรอกกับลูกชิ้นด้วยวันนี้
นี่ว่ะ
เยอะแยะไปหมดมาห้าคนนะนะเหมือนมาทำโรงทาน
หม้ออุ่นไหม
ใครก็ไม่รู้ เยอะมาก
เย็นหมดแล้ว
ดูดิไฟลุกเลย
ร้อนก็ไม่กล้ากินไง
ดูดิไฟกำลังลุกเลย
ทำไมไฟดับ
สรุปแล้วว่าลมนิ่งมากเลยนะเย็นเนี้ย
ตอนแรกยังมีลมอยู่
ตอนแรกว่าลมแรงเลย
เล็งตั้งแต่เดินไปแล้ว
ดูดิดูบรรยากาศนะตอนนี้ก็
อะไร
หกโมงครึ่ง
เดี๋ยว
หกโมงครึ่งนะครับ ดูนี่ก็เป็นที่พักของเรา นะนี่เป็นเต็นท์ นี่เต็นท์เต็นท์ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกหนึ่งหลังนะอีกสองหลังตรงนู้นนะครับเต็นท์ใหม่เลยเนี่ย
ใหญ่เป็นใหญ่
เต็นท์ใหญ่เอ่อ
รีวิวหน่อยเป็นใหญ่
นอนได้สี่คน ของ Adventure ด้วยนะเท่าที่ดูยี่ห้อแล้ว นี่เป็นไงครับ ดูดิดูดิ โอ้ เป็นใหญ่เลยดูนี่เห็นไหม สุดยอด ห้าเมตรนะเนี่ยเขาบอกว่านอนได้ห้าคน ว้าว ของ Adventure ครับอีกหนึ่งหลังนี่เป็นลายทหาร ดิ อันนี้ สองคนกำลังดี กางง่ายนะ อย่าโทษกันนะครับอย่าโทษกันคลิปนี้ไม่โทษครับ
<laughs>
เหมือนได้ยินว่าโดนพาดพิง
เหมือนได้ยิน
นี่นะ ดูสิ ของวันนี้นะครับขึ้นแรก
อยากกินอะไรก็เตรียมไป
สุดยอดเลย หมูย่างด้วยมีหมูย่างด้วยมีหม่าล่าด้วยแล้วก็
มึงจะกินอะไรกันนักหนา มาม่าปลากระป๋องไข่เจียวก็พอแล้ว
มันไม่ได้อารมณ์นะไม่ได้อารมณ์ตั้งแคมป์ เข้าใจป่ะ <laughs> นี่อารมณ์ camping นะสุดยอดเลย
เมียปิ้งยังไม่ทันสุกเลยมายืนรอแล้ว
ห้าสิบบาท
<laughs> มึงกินอะไรนักหนา
คนละห้าสิบบาท ดูดิ อลังการ
นั่นแคมป์
นะ
อันนี้ปิ้ง
สุดยอดเลย
กินไปห้าพันแล้ว
กินไปห้าพันแล้ว
อุ้ยเอาใส่กระทะแล้วมาอุ่นบนนี้ไหม
ได้ สองแม่ครัว
กริวเลยเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ใส่เข้าไปแล้วกริวโยน
ไหน
อืม
เขาก็จะเอาไว้ต้มกาแฟตอนเช้า
การ ชงกาแฟไง
เนี่ย
เขาเขาเสียบกาน้ำร้อนไว้อยู่มั้ง
เฮ้ยมันไม่ได้บรรยากาศ camping เข้าใจคำว่า camping ไหม
ข้าวกูไหม้หมดแล้วมั้งเนี่ย
เออต้องเข้าใจคำว่า camping ดิวะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ไปนู่นนู่นนู่น
เฮ้ยยังไม่ไหม้เว้ย
เฮ้ยนี่ว่าซุยหน่อยซุยหน่อยซุยอีกรอบนึง
แต่แม่งเละ โอ้ยไม่ทันแล้วไหม้
เรียบร้อยแล้ว ข้าวไหม้ไหม้ก้น
เอ้ยไม่ได้อยู่
ไม่ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เชฟนิก เชฟนิกนะ สมัยก่อนเนี่ย หัวหน้าหมู่กระทิงอะนะ ตอน อะไรนะเข้าค่าย
เข้าข้าง
เออค่ายลูกเสือคืนนี้เรามีรอบกองไฟด้วยนะ
โอ้ย
อ๋ออันนั้นคืออันที่ไหม้ไง
โอ้มันเยอะขนาดนี้
โอ้ตายแล้ว
จะเยอะไปไหน
พูดได้คำเดียวว่านิ่ง ยอดเลยบรรยากาศยามเย็น
น่าจะได้ยินเสียงสตาร์ทรถกันอ่ะ
เปิดแอร์ น่าเย็นนี้เลยดี
ซอสแม็กกี้เราไข่ใส่
พริกไทยพริกไทยมาเออเห็นพริกไทยอยู่ได้อยู่
เป็นเป็นโจ๊กไปแล้ว
เฮ้ยหอมเมื่อกี้เขาบอกนี่
ได้อยู่
เดี๋ยวว่ามา
ได้น้ำเยอะเฉย
ไม่รู้แล้วคลิปนี้ก็รู้อยู่แล้ว เดี๋ยวเจอกันใน YouTube อ่ะ
<laughs>
<laughs> เจอกันใน YouTube นะ
ถ่ายอย่าไปตักนี่เนี่ยถ้าถ่ายแล้วไม่ตักดู
ดูดูดู อันนี้ยังไม่ตักนะ
สวย
ถ้าตักขึ้นมารู้เรื่อง
สลัดยังไม่หลุดเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะ นะครับบรรยากาศก็มืดแล้ว เริ่มมืดมืดแล้วเรามี ปาร์ตี้กันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ นี่ ยังอยู่นะ ยังอยู่ยังปักหลักอยู่คือได้ตัวตัวแรกแล้วก็เอาใหญ่เลยนะจะโชว์จะโชว์นะก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้กินหรือเปล่า เมื่อกี้มาเขย่าแล้วรู้สึกว่าเหมือนหางปลามไปโดนเส้นเอ็นอะนะโดนเอ็นเลยก็ได้เนี่ย ก็ เราอยู่นี่หนึ่งคืนนะเดี๋ยวเช้าเราจะดูกันว่าพระอาทิตย์จะสวยงามแค่ไหนถ้าตื่นทัน นะ เดี๋ยวดูกัน
ไม่น่าทัน
เรามาดูเต็นท์นี่เต็นท์เราหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ตะวันออกเลยเดี๋ยวได้เห็นยามเช้าแน่นอนสำหรับ
เช้าโผล่ทัน
เช้านี้ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ขอจัดการกับเนี่ยนะ
เอวังรับประการ
สังสรรค์กันเท่านี้พอ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ เช้าแล้วนะก็ อากาศ เยี่ยมเลย นะหลังจากที่เมื่อคืนนี้เรานอนกันที่นี่ไปหนึ่งคืนนะครับที่นครนายก เรามาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะอันนี้ ที่เรานอนกันเมื่อคืนเนี่ยนะครับ น้ำค้างแรงนะเมื่อคืนนี้มีน้ำค้างนะครับแล้วก็ดู นู่นพระอาทิตย์ ใกล้จะขึ้นแล้วนะตอนนี้ก็ตีห้า ตีห้าครึ่งนะครับตีห้าครึ่งแล้ว ดูดิ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วนะดู สวยเลย นะครับ รอบๆนี้ก็เป็น เป็นเขา นะเป็นเขานะครับ ให้ดูพระอาทิตย์ก่อนนู่นเลย นู่น นะครับก็ เดี๋ยว เช้านี้ เราก็จะมาทำ อาหารเช้ากันนะแล้วก็เดี๋ยวนั่งจิบ จิบกาแฟในเต็นท์นะนี่ เต็นท์เราเมื่อคืนนะครับ นี่ก็เป็น อาหารเมื่อคืนนะที่กินกันไว้นี่
เวลาไม่ค่ะ
เช้านี้นะก็ กำลังทำ นี่ต้มกาแฟ ต้มกาแฟกันอยู่ เช้าเช้านะก็เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ไปก่อนนู่นพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว อากาศดีเลยนะครับ อยู่ริมน้ำนะริมน้ำนี่อันนี้ยังเบ็ดตกตกปลาอยู่เมื่อคืน เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันเช้าเช้าฟังเสียงนกนะ ฟังเสียงนกไปด้วยนะครับก็ เมื่อคืนมีน้ำค้าง แรงเลยนะเนี่ย ดูดิ เปียกไปหมดเลย นะ นู่นสมาชิกเรา อยู่ในเต็นท์นู่นหนึ่งคนนะครับ กำลังนอนอยู่ อันนี้อีกอีกสอง อากาศดีนะเย็นๆคือไม่ได้เย็นมากอะนะ มันก็เย็นอยู่ นี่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 อีกอีกสองคนนะอีกสองคนอยู่นี่อยู่ในเต็นท์นู่นนี่นะ ให้ดูบรรยากาศนู่น นี่อาหารเช้า ไข่กระทะ เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ กินกาแฟไปแล้วนะก็ ตอนนี้นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น นู่น เริ่มขึ้นละ นี่มีอาหารเช้าเป็นข้าวต้มกับ ไข่กระทะนะตอนนี้ก็กำลัง ทำกันอยู่นะ บรรยากาศ ไม่ไม่เย็นนะไม่ ไม่ไม่รู้สึกว่าเย็น ก็ แดดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็จะเก็บของแล้วก็ เดินทางกลับวันนี้ มาแล้วเสร็จแล้ว นะนี่ไข่กระทะเช้านี้นะครับ ดูสิ โอ้มีซอสด้วยเดี๋ยวเราใส่ซอส เดี๋ยวกินกันก่อนนะก่อนที่จะเก็บของนะครับแล้วก็ จะเดินทางกลับกันแล้ว วันนี้นะก็เดี๋ยว เก็บของให้เรียบร้อยอาบน้ำอาบท่านะแล้วก็ เดินทางกลับกันดีกว่านะครับสำหรับทริปนี้ นะก็ใครอยากมานะครับบ้านสวนสายสมรนะ ก็มาได้ที่นครนายก แล้วก็ ถ้าจะเอาเต็นท์มากางเนี่ยก็คิดคนละห้าสิบบาท นะครับแล้วก็ถ้ามาหน้าผลไม้ก็จะมีทุเรียน มังคุด เงาะส้มโออะไรเนี่ยเยอะแยะเลยที่สวนนะครับก็ก็มาเที่ยวกันได้ โอเคไปแล้ว